สวัสดีครับพบกับแดงเมืองฉอดอีกแล้วนะครับ
สวัสดีครับวันนี้พบกับแดงเมืองจอด เหมือนเช่นเคยนะครับ
วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับพันเซอร์ของเวฟ 110 ไมนะครับ
วันนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับพันเซอร์นะครับพันเซอร์ตัวนี้เป็นของ
อาการของพันเซอร์เสียก็คือว่ารถ
เวฟ 110ไอครับ น่าจะเวอร์ชัน4ครับ
สตาร์ทติดครับ
เวอร์ชัน 4
แต่เวลา
ของเวฟ110ไอ
บิดแล้วก็คือเครื่องมันวอดนะครับ ในรอบต้นๆก็วอดครับ
อาการ
รอบปลายก็วอดครับ
พันเซอร์ตัวนี้เสียนะครับ อาการมันจะมีว่าเวลาเร่ง
อีกอาการหนึ่งก็คือเวลา สตาร์ทติดง่ายครับ
ก็คือรอบ
พอเครื่องร้อนก็ เครื่องจะดับนะครับ
บางครั้งก็ช่วงปลายก็
ก็คืออาการวูบนั่นเองนะครับ
บางครั้งก็
อีกอย่างหนึ่งครับ
ข้างในมัน
พันเซอร์
จะมีพวกน้ำมัน
เวลาเพื่อนๆคนไหนที่ว่า
แตก ก็คือเวลาขับ
ขับรถแล้วไม่ค่อยถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ก็จะมี
อาการคล้ายๆปั๊มติ๊กมันจะเสียจริงๆ
ชิ้นส่วนอะไหล่ ที่เกิดจากการสึกหรอนะครับ
ตัวนี้มีส่วนครับ
มาเกาะตรง
อีกอาการหนึ่งครับก็คือว่า
พันเซอร์นะครับ
เวลาเพื่อนๆ
ก็จะมี
ขับ
ไอชิ้นส่วนอะไหล่ที่
มอเตอร์ไซค์แล้ว ไม่ค่อยชอบถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ
มาเกาะตรงพันเซอร์เนี่ยครับมันจะเป็นตัวทำให้พันเซอร์เกิดการแปรปรวนนะครับ
มันจะมีเศษพวก เศษ ชิ้นส่วนอะไร
ในการส่งสัญญาณนะครับ
รถมอเตอร์ไซค์ที่มันเกิดการสึกหรอนะครับ
มันจะเกิดการแปรปรวนนะครับ
เห็นไหมครับไม่ทราบว่าเพื่อนๆเห็นไหมครับ มันจะมีคราบ
ทำให้
เศษ
รถมีอาการวูบนั่นเองนะครับ
ชิ้นส่วนอะไรเล็กๆเกาะเต็มไปหมดเลยนะครับ มันทำให้อีกมันเป็นอีกสาเหตุนะครับทำให้
ดังนั้นก็
ระบบไฟ
การที่จะ
ที่พันเซอร์นี่มันแปรปรวน
อาการที่ว่าพันเซอร์เสียนี่ครับบางครั้งก็เวลาเราสตาร์ทรถติดเวลาเร่งวูบคล้ายๆกับปั๊มติ๊กเสียนะครับแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ
มันส่งสัญญาณไม่ชัดเจน อาการนี้ครับ ขับไปก็วูบ
บางครั้งก็เกิดจากไอตัวพันเซอร์ตัวนี้แหละครับ
นี่ครับนี่คืออาการ พันเซอร์ เสียนะครับ
มันเกิดการเสียนะครับขอบคุณครับ
ครับผม